สำบายดีพี่น้อง ท่านได้นอนไปนี่พ่อใหญ่
กำลังสิเตรียมตัวนอนจัก
จะงีบบ่
งีบหนึ่ง
สินอนได้บ่ บ่มีพัดลมคือหมู่บ้านเด้หมู่บ้านมีพัดลมเนาะมีไฟฟ้า
จัก ไฟฟ้าใส่ แสบหูแสบตาบ่นอนพอบ่ได้พอมันบ่แสบตาจังซี่นี่ล่ะ
วันนี้ ว่าสิเว้าเรื่องนั้นให้พี่น้อง FC ฟังเพิ่นก็อยากฟังเนาะ
จั่งใด
เรื่องที่ว่าอิหยังเกาะคาถาอุ๋งอิ๋งมาแต่ไสแบบ ที่แรกเลยมา แต่จั่งใดจั่งซี้นะต้นเรื่องของคาถา
ต้นเรื่องของคาถา
เออ
ก็มาจากพี่น้องนั่นล่ะ ที่แรกๆมาจากแรกเรื่องที่
เออมาจากคลิปใดมาจาก เรื่องใด
ตอนนั้นเป็นอิหยังเหรอ
ฟังให้พี่น้อง
ให้คิดก่อนพี่น้อง
โทรศัพท์
โอ้ก่อนหน้าโทรศัพท์ก็มีอยู่ มีแต่ว่าบ่เคยท่องได้ยินแต่พี่น้องว่า
อันที่แรกเลยก็โทรศัพท์เสียนี่ล่ะที่โทรศัพท์ข่อยเสีย
ไปท่องพี่น้องก็เลยเม่นเข้ามาว่า
เฮาไลฟ์สด
ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งมึงดูพะนะ ห่ามันได้คืน ก็เลยท่อง ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเนาะ พี่น้อง
บ่แม่นได้คืน ได้เทิงเงิน
ได้ซื้อเครื่องใหม่
ได้เครื่องใหม่เทิงได้ให้ลูกสาวพร้อมพู้นแหล้ว
แม่นซื้อทองให้ลูกสาวพร้อม มันบ่พอก็ได้ ตืมอีกแม่น ตืมให้กับ ลูกสาวเป็นของขวัญเพิ่น
แม่นพี่น้องเพิ่นก็บอกท่องเนาะ
แต่ว่ามันก็ได้ผลดีเดะตอนนั้นเนาะ
แม่น
เฮ็ดอิหยังก็ มันมีเรื่องหลายอย่างหลายแนวเดะช่วงอุ๋งอิ๋งเข้ามามันเป็นในวงก็เป็น ตื่นเต้นจั่งใดบุ
ตื่นเต้นดู๋ๆบ่
เป็นตื่นเต้นดูแล้วก็มีเรื่องราวจั่งซั้นจั่งซี้ ขึ้นมาซึ่งมันก็ พ่อยุทธก็ยังว่าอยู่ตั้งแต่อยู่มาก็บ่เคยพ้อเหตุการณ์ จั่งซี้จักเทื่อบ่เคยพ้อเรื่องราว แบบนี้แล้วก็สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งบ่เคยพ้อก็ได้พ้อ อยู่ในช่วงนั้นแล้วก็หลายผู้หลายคนพี่น้องพ่อยุทธก็สิใช้คำถามตลอดว่า อุ๋งอิ๋งคือใคร ที่เว้าอยู่ตลอดแล้วก็ไปสัมภาษณ์พี่น้อง อยู่หม้องหั้นหม้องนี้ก็ว่าอุ๋งอิ๋งคือใครพี่น้องก็ให้คำตอบบ่ได้ แต่ซุมื้อนี้ก็ถามเฒ่าพ่อมื้อนั้นก็ยังว่า ก็ได้ว่าอุ๋งอิ๋งคือใครคือเก่านั่นล่ะ เบิ่งแล้ว มันคือรอยยิ้มเลาว่า เบิ่งแล้วคนเราคืออยู่ซื่อซื่อก็เอายิ้มยิ้มอิหยังยิ้มแต่หึงจั่งซี้แหม
อืม
แล้วก็อยู่ซื่อซื่อก็ไห้จั่งซี้แหม เบิ่งเบิ่งมาก็ไห้นำจั่งซี้ คือที่มาของนางตอนนั้นนะ มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเลยล่ะคันสิเว้าก็ได้มันก็
มาประจบเหมาะ
มาประจบเหมาะ หลายอย่าง
จบเหมาะประจบเหตุ
เฮ็ดอิหยังก็ คือจั่งคือเนาะเฮ็ดอิหยังก็คือเฮ็ดอิหยังก็คือจั่งแม่นจั่งซี้
อืม
เป็นเรื่องบางเรื่องมันก็ บ่สามารถที่สิ
อธิบาย
อธิบายออกมาเป็นคำได้
มันลี้ลับมันลึกลับ <laughs> ซับซ้อน
มันลึกลับ ลึกลับ สลับซับซ้อนหนังเรื่องนี้ ก็อยู่บ่โดนดอกอยู่ประมาณปีสองปีแต่ว่ามันคือจั่งยาวเนาะ มันเหตุการณ์เกิดขึ้นปีสองปีนี่ล่ะแต่ว่ามันหนังยาว มันยาวเพราะหยังเพราะมันเป็น story ประจำวันเลยแหม มันมีเรื่องราวเรื่องตื่นเต้นอยู่ตลอด บัดทันโดนก็มีเรื่องนั้นบัดทันโดนก็มีเรื่องนี้บัดทันโดนก็เรื่อง ขนหัวลุกขึ้นมาอีกเพิ่นว่า
อืม
เอาอีหลีเด้อพี่น้องช่วงนั้นจักเป็นจั่งใดเนาะทั้งเรื่อง ของผู้นั้นเรื่องของผู้นี้แหน่ ที่พ่อยุทธก็อยู่บ่เป็นสุขคือกันตอนนั้น หลวงปู่หลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังๆก็หลายผู้หลายคนผ่านเข้ามาในชีวิตนำก็มาคอยให้คำปรึกษาคอยรู้จัก พระผู้หลักผู้ใหญ่นำก็ย้อนตอนมีอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ล่ะพี่น้อง
แม่น
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักเจ้าจักนาย พี่น้องเพิ่นก็มาเล่นนำ
รู้จักพระอาจารย์ดังๆหลายๆ
แม่นอาจารย์ เพิ่นก็ได้แนะนำของใช้ของสอยมาก็หลายอย่างหลายแนว
คันสิเว้าได้มาก็ญ้อนลูกสาวแหละพี่น้องรู้จักก็ญ้อนลูกสาวแล้วรู้จักพระอาจารย์
แม่น จักอาจารย์หม้องหั้นหม้องนี้เนาะ
แม่นอาจารย์ดังๆหลายอาจารย์เพิ่นก็
สิแหล้ว แนวได้มาอยู่นี่ก็มีแต่ช่วงลูกสาวมาอยู่เดะนี่ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องให้มาจั่งซี้ล่ะอยู่ประจำตนประจำตัว ได้มา หลายเรื่องราว แต่ส่วนมากก็จะเป็นแต่แนวดีๆดอกไอ้เรื่องลมพัดลมเพนั่นก็เป็นเรื่อง ธรรมดา ถือว่า เป็นประสบการณ์นำเนาะถือว่าเป็นประสบการณ์นำแล้วก็ แนวบ่เคยพ้อก็พ้อแนวเคยเห็นก็เห็นแม้กระทั่งแต่แผ่นดินไหวก็ยังเห็นเนาะ
อืม
ป๊าดเกิดมาในชีวิตนี้
แต่ก็บ่อยากเห็นดอก
เสียงรถผู้ใด
แต่ก็บ่อยากพ้อดอกพี่น้อง
แต่ก็บ่อยากพ้อ <laughs> บ่อยากเห็นคันบ่อยากพ้อ เอาอย่างรถคันหนึ่งคือได้ถอยเบียดเขาอีกติ
ได้เห็นหลายอย่าง ฮะ หลายอย่างที่อุ๋งอิ๋งเข้ามากัน
คันทางหลังเรา
เฮาเว้าได้ก็เว้าเว้าบ่ได้ก็
แม่นแนวเว้าได้ก็เว้าได้พี่น้องแนวเว้าบ่ได้ก็
อันเว้าแหน่ก็พันมีดราม่าเนาะพี่น้อง
มีดราม่ามีประเด็นหลาย อย่าง
บางเที่ยก็ได้ คันเฮาเว้าก็ว่าเฮาเว้าคักเพิ่นว่าเนาะ เว้าคักโพดเพิ่นว่า เอามันก็แม่นอีหลีเนาะตามที่เฮาเห็นแม่นบ่พี่น้อง
เออ
มันก็แม่นอีหลีแหมคันบ่แม่นอีหลีเฮาก็บ่เว้าเดะตามที่เฮาเห็นก็ได้
โอ้ย ก็เว้าบ่ได้ล่ะเนาะ
มันเกินความเป็นจริงก็มันบ่แม่นดอกพี่น้องเฮาคันเฮาบ่เห็น เฮาเห็นกับตาเฮาก็จั่งเว้า
ก็ยังว่า บ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มี
อืม
บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่อย่าขวมกาย
อย่าความอย่ากาย
จัดการ
พี่น้องก็สิว่าโอ๊ยเจ้าคือเว้าเกินความเป็นจริงแท้มันบ่แม่นดอก
พี่น้องต้องมาสัมผัสเองนะเนาะ ต้องมาสัมผัสเองกับ
กับ
ตัว
แม่น
ถึงจะรู้ว่าอะไร
มันแม่นหรือบ่แม่นว่าติ
แต่พ่อยุทธก็ยังซ้อมเจ้าของอยู่เนาะ มันแม่นบ่มันบ่มันคันว่าบ่แม่นมันก็เกิดขึ้นแล้ว คันว่าบ่แม่นก็ได้มันก็เกิดขึ้นแล้ว บ่เชื่อก็ต้องเชื่อหยังว่า บ่เห็นบ่ว่าบ่มีหยังว่าเนาะ
บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากาย
เนี่ยแล้วก็มันก็เข้ามา ช่วงที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาหมดซุอย่างซุแนว
มาทุกอย่างแต่พออยู่ได้ของดีอยู่นี่ก็
ก็ลูกสาวนี่แหละ
ญ้อนลูกสาวนี่เดะ
พี่น้องเพิ่น
นำพาให้ได้นำพา
พี่น้องเพิ่นก็ว่าเอานี่เด้อไปถ้าไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าอันนี้เด้อไปถ้าไป
เข้ามาก็ได้ เบิ่งครอบครัวสาวน้อยช่วยลูกช่วยเต้าว่าติ
ซอย ครอบครัวสาวน้อยซอยลูกซอยเต้า ซอยลูกซอยหลานให้ เดินทางไปราบรื่นเพราะว่ามัน ไปไกล ไปหลายหม้องหลายบ่อน
สถานที่มันบ่คือกันเนาะ
คิดเบิ่งมื้อวานมื้อก่อนก็อยู่ทางอุบล ทางศรีสะเกษเนาะ ทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษจั่งใดจั่งไหลกันไปพู้น มุกดาหาร ไปสอดนครพนมอ้อมลงมาสกลนคร หย่อนลงมาทาง ชัยภูมิติ พู้นน่ะ มื้อวานมื้อก่อนชัยภูมิมื้อนี้จั่งใดยังตกมาฮอด
โคราช
เออโคราชสตรีอันนี้ขึ้นปราจีนแล้วนี่
ปราจีนติ
เอออำเภอศรีมโหสถ
ศรีมโหสถศรีมโหสถ
ที่แรกพอหยุดว่ามันศรีมหาโพธิ์ มันละเลยมาแล้ว มันขึ้นเป็นศรีมโหสถแล้วบัดนี้
มันก็บ่คุ้นเนาะ ศรีมโหสถ มันก็บ่คุ้นเนาะพี่น้องศรีมโหสถ
อำเภอศรีมโหสถ คุ้นบ่คุ้นก็สิได้คุ้นตั่ว
ก็คุ้นแต่ศรีมหาโพธิ์เนาะ
ขึ้นเป็นบ้านหยังก็บ้านคีรี ตำบลโคกไทย อำเภอศรีมโหสถ ปราจีนบุรีพี่น้อง หยับลงไปจักหน่อยก็สิเป็น
อันนี้มื้ออื่นเราก็ไปไสเกาะ
ฉะเชิงเทราติ มื้ออื่นได้ยินข่าวว่าอำเภอสามพราน
อำเภอสามพราน
อ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน นครปฐม นครปฐมแล้ว ตีกลับขึ้นมาปราจีนอีกมากบินติ กบินแล้ว ตีกลับไป ไสเกาะ กลับไป
เอ้า เราสิย่างไปทางใดล่ะเต็นท์คือจั่งชิดกันปานนี้
สมุทรปราการพู้น พู้นแหล้วเราก็อ้อมไปพู้นแหล้วว่าซั่นก็อ้อมไปพู้นล่ะ
แหม <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
เอาในเกี้ยง